ครับผม สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาตอนนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง การขายส่งนะครับ การขายส่งก็คือ ถ้า ลูกค้าซื้อเยอะก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งหรือลูกค้า ล็อกอินเข้ามาแล้วเราเลือกว่าคนนี้ เป็น ผู้ค้าส่งเป็นลูกค้าที่จะซื้อได้ราคาถูกนะครับ ตามที่เราตั้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะ กำหนดได้ว่า ให้ซื้อ เป็นราคาส่งราคาถูกกว่าราคาทั่วไปนะครับ ก็มาดูวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบหลังร้านก่อนนะครับ ในที่นี้ผมก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ลูกค้านะครับ ลูกค้าแล้วก็จัดการลูกค้า นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะมี ลูกค้าสมัครเข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าสมัครเข้ามาแล้ว ทีนี้เราสามารถที่จะ กำหนดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อในราคาส่งได้นะครับ โดยการ แบ่งกลุ่มลูกค้าสำหรับลูกค้าใหม่ที่สมัครเข้ามานะครับ จะมีชื่อกลุ่มว่า General นะครับ ก็คือเป็นลูกค้าทั่วไป เราสามารถที่จะเปลี่ยนกลุ่มเป็น Wholesale ได้นะครับ ก็คือ สามารถซื้อได้ในราคาส่งนะครับ เราก็ทำการเลือกทั้งหมด หรือว่าเลือกเฉพาะบางคนนะครับ ตามที่เราต้องการให้สามารถซื้อราคาส่งได้นะครับ ก็กดเลือกนะครับ ในที่นี้ผมเลือก 2 คน เสร็จปุ๊บ ก็มาที่ ช่องนี้นะครับ การกระทำ assign a customer group นะครับ เพื่อแบ่งกลุ่มลูกค้านะครับ จากนั้นก็แบ่งเป็น wholesale นะครับ ผู้ค้าส่งนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อย กลุ่มลูกค้าก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการแอดสินค้านะครับ ว่าทำยังไงให้ลูกค้า 2 กลุ่มเนี่ยนะครับ General กับ Wholesale เนี่ย เห็นราคาต่างกันนะครับ ก็มาที่รายการสินค้าจัดการสินค้า นะครับ ในที่นี้ผมก็เอาสินค้าตัวนี้นะครับ กดแก้ไข เสร็จปุ๊บเราแอดข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ราคานะครับกำหนดที่ราคา จะเห็นว่าตอนนี้ ราคาสินค้าตัวนี้คือ 230 บาทนะครับ ก็ผมก็จะเพิ่ม Tier Price นะครับ เมื่อกี้ผมลบออก พอดีผมเพิ่มไว้ตัวหนึ่งละ ผมลบออกเพื่อจะทำให้ดูนะครับ Tier Price ก็คือซื้อเยอะมีส่วนลดนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มระดับนะครับ เพิ่มระดับพอกดเพิ่มระดับมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีว่าให้เลือกว่าลูกค้ากลุ่มใดบ้างที่จะได้ Tier Price นะครับ สมมติผมให้เฉพาะ Wholesale นะครับ Wholesale อันนี้ให้กรอกจำนวนนะครับ ถ้าซื้อ 5 ตัวขึ้นไปนะครับ 5 ตัวและสูงกว่าเนี่ยให้ได้ราคา 210 บาท โอเค ได้ราคา 210 บาท ผมก็เพิ่มระดับอีกนะครับ กำหนดลูกค้าเป็น wholesale อีกแล้วนะครับ ก็คือให้เฉพาะลูกค้ากลุ่มนี้เท่านั้นที่ได้ราคาพิเศษนะครับ สมมุติซื้อ 20 ตัวขึ้นไปได้ราคา 200 บาทนะครับ ก็เพิ่มอีกนะครับ 50 ตัวขึ้นไปได้ราคา 190 บาท ราคาก็จะเป็นช่วงๆนะครับ ก็คือลูกค้าทั่วไปนะครับ ก็จะไม่เห็นราคาพวกนี้นะครับ จะไม่เห็น Tier Price นะครับ ซื้อเยอะมีส่วนลดเนี่ยจะไม่เห็น จะเห็นเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เราเลือกก็คือ wholesale นะครับ เสร็จแล้วเขาจะเห็นราคาไหนบ้าง ถ้าเขาซื้อ 5 ชิ้นนะครับ ราคาก็จะขึ้นอัตโนมัติว่า 210 บาท ซื้อ 20 ชิ้นก็จะได้ราคา 200 ซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไปก็จะได้ 190 นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ บันทึก อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดขั้นต่ำได้นะครับ ขั้นต่ำว่าซื้อตั้งแต่กี่บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถเช็คเอาท์ได้นะครับ เป็นการกำหนดขั้นต่ำของการซื้อได้ด้วยนะครับ วิธีกำหนดก็ไม่ยากนะครับ ก็มาที่ระบบการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ยอดขาย มาที่ยอดขาย minimum order นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดไว้นะครับ ไม่ได้เปิดไว้ เราก็ตอบใช่นะครับ minimum order เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นราคานะครับ ตรงนี้เป็นราคา ก็กำหนดขึ้นไปสมมุติราคาขั้นต่ำ 5,000 บาทอะไรเงี้ยครับ แล้วก็กำหนดคำอธิบายไว้ด้วยนะครับ ให้ซื้อขั้นต่ำ 5,000 บาท ถึงจะสามารถเช็คเอาท์ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็กรอกคำอธิบายขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วครับก็บันทึกครับผม ก็จะเป็นการกำหนดขั้นต่ำในการซื้อสินค้าครับ ในที่นี้ผมไม่กำหนดแล้วกันนะครับ ก็คือเท่าไหร่ก็เช็คเอาท์ได้นะครับ กลับไปดูสินค้าที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็กดเข้าไปในสินค้าตัวนี้ครับผม จะเห็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็เป็นลูกค้าทั่วไป ก็จะเห็นราคา 230 บาท ทีนี้ถ้าผมเป็นลูกค้าที่โดนเลือกนะครับ ลูกค้าที่โดนเลือกแล้วว่าเป็นผู้ที่สามารถซื้อได้ในราคาส่งคือสมัครเป็น dealer อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ กลับไปที่ หน้าแรกนะครับ กดเข้าไปที่สินค้านี้ผมจะเห็นแล้วนะครับว่า ซื้อ 5 ชิ้น ได้ราคา 210 บาท ประหยัดได้ 9% มันจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ ซื้อ 20 ชิ้น ได้ราคาส่ง 200 บาท ประหยัดได้ 14% พวกนี้ก็จะอัตโนมัติ เวลาเราซื้อตามที่มันกำหนดนะครับ สมมติผมซื้อ 5 ชิ้นแล้วกันซื้อ 6 ชิ้นแล้วกันนะครับ ซื้อ 6 ชิ้นแล้วกันนะครับ อ๋อพอดีผมเลือกซื้อไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งมันก็เลยเป็น 7 ชิ้น เห็นว่าผมได้ราคา 210 บาทนะครับ ถ้าผมเพิ่มจำนวนเข้าไปอีกนะครับ สมมุติผมซื้อ 23 ชิ้นนะครับ เรากดอัปเดต ผมก็จะได้ราคาตัวละ 200 บาทนะครับ ถ้า 50 ชิ้นขึ้นไปใช่ไหมครับ ที่เรากำหนด ผมกำหนด 65 ชิ้นแล้วกัน ซื้อ 65 ชิ้น 60 <coughs> ก็เห็นไหมครับว่าผมได้ราคา 190 บาท นี่ก็เป็นวิธีการกำหนด การค้าส่งแบบง่ายๆนะครับใน Magento ครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์ แก่ ผู้ใช้ Magento ทุกท่านนะครับ แล้วก็ลูกค้าเว็บไทยช็อปดีไซน์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ